ย้อนดูคลิป บิว ภูริพล ไม้สุดท้ายสับโหดปาดหยิบเหรียญเงิน ทีมวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ม บิว ภูริพลบุญสอนโชว์ฟอร์มเยี่ยมในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบหก Asian Athletics Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองกูมิประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไฮไลท์สำคัญของวันทีมวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เมตรชายทีมชาติไทยลงแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศโดยทีมไทยประกอบด้วยไม้หนึ่งณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมไม้สองธวัชชัยหีมเอียดไม้สามชยุทธคงประสิทธิ์และไม้สี่ภูริพลบุญสอนผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมวิ่งผลัดไทยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองด้วยเวลา สามสิบแปดจุดเจ็ดแปด วินาทีหลังจากที่ภูริพลบุญสอนไม้สุดท้ายโชว์ความเร็วไล่แซงนักกีฬาจีนเข้าเส้นชัยได้แบบเหลือเชื่อสำหรับทัพกรีฑาไทยปิดฉากศึกกรีฑาชิงแชมป์เอเชียด้วยการคว้าไปได้สี่เหรียญเงินและสามเหรียญทองแดง